วันนี้เรา มาขายน้อยหน่า น้อยหน่า น้อยหน่าดำนะครับน้อยหน่าลายนะครับ คือเรา
ก็บินแล้ว
ทำเพี้ยไม่ทัน
อืม
นะครับ เราก็เลยเอามาขาย
เอาสุกเอาสุกมา
นะครับโลละห้าบาท ก็
โหสุดยอดแล้วเนี่ย
ตอนนี้มี
ลูกใหญ่ๆ
มีวันละประมาณสามถึงแปดเข่งนะครับ
นะ
ก็ขายโลละห้าบาท ก็ท่านใดอยากจะได้เอาไปขายโลละยี่สิบก็ โทรมาได้นะครับ ศูนย์แปดห้าศูนย์ สี่เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ก็ รับกระสวนไปห้าบาทนะครับ ไปขายยี่สิบบาทกำไรสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ้าว ก็ขายสิบบาทก็กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไง ซื้อห้าบาท ก็พอดีสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> คิดถูกแล้ว เออ นะครับ ก็สนใจ
โซเชียลโซเชียล
ก็โทรมาได้นะครับ ก็ นี่พี่เขาก็เอามาขายนะครับ โลยี่สิบนะครับ
เองต้องเอาสุกๆไว้
ก็ลูกใหญ่ๆก็เดี๋ยวเขาก็ปล่อยยี่สิบไปก่อนแล้วส่วนลูกเล็กๆใครอยากต่อเท่าไหร่ก็ขายครับ
แต่ต้องบอกว่าคนจะซื้อ เลือกอีกทีหนึ่ง
ขอแค่ว่า เรา
เมื่อกี้นะแม้ขนาดเข่งเดียวยังเลือกกระจาย
เออเหลือเราก็ได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
เห็น